สื่อการสอนออนไลน์ เกม จังหวะเพลงพื้นเมือง จัดทำโดย คุณครูพัชระจันทอง โรงเรียนบ้านขุนประเทศ สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนลองเล่นดูกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกมจังหวะเพลงพื้นเมือง เป็นเกมที่ทดสอบความรู้เกี่ยวกับจังหวะเพลงพื้นเมืองของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกติกาในการเล่นกันดูครับ ว่ามีวิธีการเล่นอย่างไร กติกาในการเล่นเกมนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยจะมีคำถามทั้งหมด 10 ข้อนะครับ แต่ละข้อจะใช้ระยะเวลาในการตอบ 10 วินาที นักเรียนพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับ คำถามข้อที่ 1 นะครับ การแสดงเซิ้งกระติบข้าว เป็นการแสดงของภาคใด 1. ภาคใต้ 2. ภาคอีสาน 3. ภาคเหนือ คำตอบที่ถูกนะครับ ข้อที่ 2 ภาคอีสาน คำถามข้อที่ 2 นะครับ จากภาพเป็นการแสดงของภาคใด 1. ภาคเหนือ 2. ภาคกลาง 3. ภาคอีสาน คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อ 2 ภาคกลางครับ ข้อที่ 3 นะครับ จังหวะปะเทงปะเทงปะเทงปะ เป็นจังหวะของการแสดงชุดใด 1. เซิ้งกระติบข้าว 2. ฟ้อนเงี้ยว 3. รำกลองยาว คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่ 1 เซิ้งกระติบข้าวครับ ข้อที่ 4 นะครับ จังหวะมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุมมง เป็นจังหวะของการแสดงชุดอะไร 1. ฟ้อนเงี้ยว 2. รำกองยาว 3. เซิ้งกระติบข้าวครับ คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่ 1 ฟ้อนเงี้ยวครับ ข้อที่ 5 นะครับ จังหวะบอมเพิงบอมเพิงบอมเพิงบอม เป็นจังหวะของการแสดงชุดใด 1. รำกองยาว 2. เซิ้งกระติบข้าว 3. ฟ้อนเงี้ยว คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่ 1 รำกองยาวครับ ข้อที่ 6 นะครับ การแสดงฟ้อนเงี้ยวใช้อุปกรณ์อะไรประกอบการแสดง 1. กิ่งใบมะยม 2. ก้านมะพร้าว 3. ดอกบัว คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่ 1 กิ่งใบมะยมครับ ข้อที่ 7 นะครับ การแสดงรำกองยาวมีลักษณะการแสดงอย่างไร 1. เศร้าโศก 2. เกี้ยวพาราสี 3. การประกอบอาชีพ คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่ 2 เกี้ยวพาราสีครับ ข้อที่ 8 นะครับ การแสดงชนิดใดจะต้องเขย่งเท้าประกอบการแสดง 1. เซิ้งกระติบข้าว 2. ฟ้อนเงี้ยว 3. รำกองยาว คำตอบที่ถูกคือ ข้อที่ 1 เซิ้งกระติบข้าวครับ ข้อที่ 9 นะครับ จากรูปภาพเป็นการแสดงของภาคใด 1. ภาคเหนือ 2. ภาคใต้ 3. ภาคอีสาน ตอบที่ถูกคือ ข้อที่ 1 ภาคเหนือครับ ข้อที่ 10 นะครับ สิ่งสำคัญในการแสดงประกอบจังหวะเพลงพื้นเมืองคืออะไร 1. การนับจังหวะให้ถูกต้อง 2. ต้องมีความสนุกสนานในการแสดง 3. มีความพร้อมเพรียงในการแสดง คำตอบที่ถูกนะครับ ข้อที่ 3 มีความพร้อมเพรียงในการแสดง